อยู่ที่อะไรไม่รู้ แจ้งว่า inactivity ครับ วิ่งอยู่แท้ๆ <laughs> มึงน่าจะมีแบบเรียวๆไปนี่เนาะไอ้เหี้ยพวกไอ้ ดิโต้ไอ้เหี้ยลมตีปาก
โอ้ยโอ้ยไปเก็บ
เฮ้ยใครอะ
มันมีคนตามเข้าไปแล้ว
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เฮ้ยเอา โห
ตากูไม่ได้มองคนข้างหน้าเลยอะ ตากูลาย
เอาลืมเปลี่ยน เอ เค ว่ะ
กูวิ่งชนหน้ามาเลยก็ว่าวิ่งติดเหี้ยแล้ว
แม่
กำลังเออเอออยู่ดิเฮีย ไม่ค่อยได้จับสไนอยู่ต้องมาเมนเมนถือสไน
เอ เคยังดีดเลยฮะ
ไหน
เกิดทันไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
แล้วมันดักอยู่พักแล้วเนี่ย มีที่บนตึกสไนแจมมา ตึกสูงอะ
โอเค
อ่าเห็นอยู่เมื่อกี้
โดนละไอ้เหี้ยโดนละ
ที่เดิมเลย เออกูไปกดให้
โอเค
เดี๋ยวเราเบื่อกัน
ได้เลย
อืม
ปืนอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีคนยิงกันตรงนี้
โอ้มันตึกเหี้ยวอ่ะอ้าวมีมีคนยิงด้วย
อืม มาแล้วกูหยิบ เอ เค What the fuck
Marking contract.
เอ เค กูเองอ่ะ
มึงทิ้ง เอ เค ไว้ ไอ้ยังวิ่งมากด F รัวๆแบบ ปืนกูเปลี่ยน
มันตีดเกินอะ เอ เค อ่ะ
ใครดิ่งมาวะ ไม่ทัน
ไป แน่ไม่ไม่ให้หรอก
อ่ะ
โลทาวะนั่น
ฝากตังค์ฝากตังค์
เออฝาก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 
Upload has started. Set security.
หมดแล้วดิ
โลทาวไปไง ฝั่งนู้นนี่หว่า
อ่า
Upload finished. Contract complete.
สไนอะไรโอ้ยแก๊ส
อะไรอะ นาโปเดซี แม่เกมจริงเว้ย
Cash drop en route.
นั่นไงกลับไปทางเดิมอยู่เนี่ย
แม่
Your squad mate secured valuable intel.
กลับมาตรงนี้อยู่ดีว่ะ
To an uplink station marked on your T A C map to export it.
โอเค มันมีคนอยู่ในน้ำเหรอวะเห็นเพื่อนวิ่งไป
เออมีคนอยู่ในน้ำ
อุ้ยเฮียคมจัด อย่างไกลอ่ะกูโดนแบนแน่
<laughs> เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วเหรอ
ไอ้สัตว์แม่งอยู่อย่างไกลเลยแล้วกูซัดทีเดียวตายกูโดนแน่ โอ้แล้วปืนกูก็
อ่ะก็โดนบ้างแล้วเด็
เออไม่เอา
โดนแน่โดนแน
เออ่ ไม่เคยโดนนี่วันเดียวพอเออ
นี่ไงได้วิวฟรีแล้วถ้าโดนแบนปุ๊บกูส่งให้ Activision หนึ่งวิว
<laughs>
มาแล้ว
เอาเลยหนึ่งวิว
อ่ากดติดตาม channel ผมด้วย Activision เชิญผมด้วย
อ่า
ภาคใหม่มาเชิญ
เชิญไปงาน อีทีด้วย
อ่า
อ่า
ผมไปเอาเอาเนี่ยเอาไปทั้งตีเลย
โห <laughs> ออกค่าตั๋วเองนะพวกขี้อ่ะ
ผมรออยู่ เอ้ยไม่เอาดิ <laughs> โอ้โหเชิญทั้งที
<laughs>
เฮ้ยมีคน drop ยอดสองคน
ไหน
หน้าเรา
ไหน ไหนอ่ะ อ๋อข้างล่างโอ้ โถ่เอ้ยมันก็แค่ข้างล่างอะนะ
มันมีอีกตัวหนึ่งอะไอ้นี่ เอ พี เคมั้ง
ใช่เห็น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 อะไรละ
แล้วทำไมกูยิงไม่ตายวะนะอ๋อกูยิงไม่โดน
โอเค
ฮ่า ตามนั้นแหละ
รับเรื่อง
รับเรื่องเลยครับ
ก็ตามนั้นแหละไอ้เหี้ย
อืม
ก็นึกว่าแม่น
ก็เป็นเหตุผลที่ใช่
เพื่อนยิงล่วงหมดแล้ว
เดี๋ยวกูรอที่เดิมเลยเดี๋ยวกดมาอีกรอบมาแน่ตรงเนี้ย
เพื่อเล่นแคทไปเยอะ รออะไรรอ quest เลย
เออมาแน่เสาร์เนี่ยเหรอ
อ่า
มันไม่ได้มาเสาร์นี้มันจะไปเสาร์อื่นนะดิ
รอเลย
ในเมืองนั่นน่ะ อ๋อกูกว่าจะได้คิดของไอ้ปืนเรเนตี้กูต้องใช้เรเนตี้ค่าสามสิบตัวเลยเหรอ ฮะ
แต่ถ้ามึงไปเซเว่นมึงจะได้คิดแคท
เห็นปะล่ะ
ฮะ
ฮะ
มึงได้คิดเลย
ขอสองอันแล้วกัน
อ่าหิว
เออรถหนีกูไอ้เหี้ย
ขอคิด
<laughs> อะไรอะ
ขอ
<laughs>
ขอคิดแคทชาเขียวจะไป ไปเลย
เออคนโดดไปแล้วว่าโอเคกูรอของตังก่อนดีกว่า
เฮ้ยไข่อะไข่
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครวะ ไวด้วยไอ้หนุ่มนี่เอาจัด
ไม่มันมัน
ตายยังอะ
เอ เอฟ เค
อ๋อ
ตายแล้วตายแล้ว เออแล้วทำไมกูไม่เอาเรเนตี้ยิงวะ เออกูทำกูจะเอาคิดเรเนตี้ดีกว่า แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย quest ไกลจัดเลยอะ
ไงเมืองอ่ะเมืองเมืองฝั่งเนี้ย
quest อยู่ในอยู่อยู่โอทาวไหนวะโอเคโอเค ตรงนั้นตรงนั้นแหละ
ไกลอยู่ไกลอยู่เออตรงนั้นก็ได้
ไม่ไม่ไปหรอกไอ้เหี้ยโอทาวอะ
เออโอทาว
Upload is done. Solid work.
ไปเว้ย
ไปด้วย
แหม ฮะฮะ เฮ้ยแค่รถพังหมดใช่ไหม
เหรอ
อุ้ยเหี้ย
ไม่บอก
ยังไม่ได้ถามไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมอน
อ๋ออ๋อ
ขอโทษ
รถมันเหินแล้วแล้วลงพื้นอย่างแรงเลยนี่หว่า
นี่นี่มัน
ขอโทษนะ
เชียมอน
มาแล้ว
โอ้ยเย้
เชียมอนดีกว่าไม่ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกอะ
สามร้อยสิบองศาแตก
ใครจะเอาบอกม้าใส่กระเป๋าอะมีอะไร
ไม่ไม่
สามร้อยสิบองศาแตก
ยังยัง
เฮ้ยไอ้ยอดแถวนี้
หลุดมาเฮ้ยไปวิไปดิ
อ๋อ
รถกูพังหมดไอ้เหี้ย
เออเปิดเยอะมากเลยว่ะเดี๋ยว
อ๋อ รถดิ้นรถดิ้น
ใช่ใช่ <laughs>
ไอ้เหี้ยน้ำมันแบตเตอรี่โด
เฮ้ยเหี้ยที่อัดเมื่อกี้ภาพแม่งไม่ชัดไอ้สัส
ยังไม่ได้เช็คเลย
เอาคลิปกูป่ะ อัดแบบทูเค
ฮะ อาตำเหี้ยอะไร
ฮะ
ทู เค กูขอแค่พันแปดสิบก็พอ
อ่า คลิป
เอา setting
พวกนี้มันโหลดยัง
คุณภาพไง
มาสิ
ไงวะ
เอา setting มาเลยกู กูเอาไปเปลี่ยนเอง
ไม่บอกหรอก
เอาวะเฮ้ยใครเล็งใครเล็งหลังกูเดี๋ยว
เฮ้ย
What the fuck อันแน
ไหน่วะ
มาคารบมาคารบ ไอ้โอะ
น็อกไปดิน้อง
อ้าว อ้าว
น้องอะ
อี
เฮ้
<laughs> น้อง
อ น้องหมาไอ้เหี้ยมาคารบอ่ะ มันเล่นพาร์ทเต็มแล้วเหรออ๋อมันซื้อโอเค
เอ้า อ๋อเสียบต่อได้เลย
เอา เออเออเปลี่ยนเปลี่ยนคนแล้วกันเปลี่ยนคนเมื่อกี้กูเสียไปแล้ว
<laughs> กูก็นึกว่าคือ quest bug ไอ้เหี้ย
กูกูเสียบไปแล้วเปลี่ยนคนแล้วเดี๋ยวหลุด
เอ้าแล้วไอ้ที่อันอันนี้มันเข้าไงวะนะมันอยู่ใต้ใต้สะพาน
ฮะ <laughs> กูไม่รู้กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ยหา quest อื่นเลย
เฮ้ยให้แกเน็ตเลยโอ้
เฮ้ย
แล้วกูย่างไก่กูบอกเลย
get to the shop ป่ะ
ช็อปป่ะ
มีน้ำเพื่อนขึ้นด้วยเฮียรถย่างไก่กู
ไม่ชอบอ่ะ อะไรวะ
เฮ้ยอะไรไม่ถามหยอกหยอก
ไอ้เหี้ยดูมีปัญหาไอ้สัตว์
<laughs>
เฮ้ยมีคนเรียกหมู
ฮะ
ไก่เฮีย
ว้าว ว้าวรถเป็นช้าดีกว่าโอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยแบตหมดเลยเพื่อน
โอ๊ย อะไรรถเป็นไรอะทำไมวิ่งกันอะ
แบตหมด แบตมันหมดกูวิ่งมานานแล้ว
นี่ชีวิตจริงนี่กูตายแล้วเนี่ยขับรถอย่างเงี้ย
<laughs> โทษได้ปะล่ะ <laughs> กูว่ามึงตายเองว่ะไม่ใช่นี่รถกูละนี่มันตายเองละ
โอ้
ไอ้หยิบให้ด้วยครับผม ผมบินไปต่อ
ผมบิน
ผมบินเลยอะผิวพอไหว
ฮะ วิวสวัย เหมือนหมวยอะไรวะ
พอไหวมันบ่อยเลย
อะไรวะ
พี่โหลด Intel Unity ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเกือบ
มีคนเกือบขาหักไว้เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยอยากได้
ปืนอะไรสีฟ้าเลยวะ
ล็อกอูไหน
ทีแบ็กทีแบ็ก
ไม่ใครเล่นเอ็ม พี เจ็ด จังวะดีป่ะวะ
ทีแบ็กทีแบ็ก
ดีมาก
ปืนกากไอ้ที่เอา
อ้า
เอ้า
ฮะฮะ
ไม่เชื่อใครดีวะเนี่ยเฮีย
ขวามือใกล้กู
อ๋อ ไหนไหนไหน
ขวามือ
เห็นแล้วเห็นแล้วล่อมันเลย
ขวามึงซ้ายกูโอเคไป
ไปเลย เวลาจะหมดแล้วฆ่ามัน
เอฟ บี ไอ open up
ฮู้
อยู่หลังนี่
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
โดนโดน stun โดน stun โดน stun
ก็แตกก็แตก
ไม่ไม่ตรงนี้คือเฮียอะไรเนี่ยไอ้เบสเบสมาดู
เอ้ย what the hell ไม่ซื้อของเฉยเลย
โอ้โห ซื้อ ซื้อเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ my fucking god เบส
ให้ซื้อกล่องกระสุน
เอาอะไรอะ quest เหรอ นั่นหนุ่ม
เอา quest หรือเปล่า
ไม่รู้
เออมันมี quest หรือเปล่าไอ้เหี้ยนั้นไม่ซื้อเยอะหน่อยนี่มั้ง
ซื้อของ
ไหนเฮ้ยข้างบนข้างบนมา
ไอ้ลิงอ่ะ อ๋อเห็นแล้วแล้วเอ้ย เอ้ยไปดิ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 
ไอ้ที่โดนนัดเดียวไอ้สัส
เจอกู
ไปดิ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 
stun sniper
เจอ เจอกูเจอเจอเจอกูเจอกูเจอเจอ
โดนไอ้เหี้ย ได้ฟิตด้วยไอ้เหี้ย
เจอกูไอ้เหี้ยเจอกู
เน้นยืน stun เลย คือมันจะตายแล้วเอา
เอาละ
stun มา
เวลาใกล้หมดแล้วนะสิบวิน่ะ ฉันน่ะ ลาก่อน <laughs> เย้ อ้าว เอ้า
ไม่โดนวะ
ไม่ตาย อะไรวะ
แข็งแกร่งยังไงล่ะ เฮล ลงสายเลย
ไอ้มีคนมาสายว่ะ
สุดสายปลายทางครับ
เดี๋ยวนี่พันเดอร์
สุดสายเลยเหรอ ใช่
อันเดอร์ฮะ
พันเดอร์มีวงด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมกู
มีตัว
ยิ้มนะครับยิ้มนะครับยิ้มนะครับยิ้มครับพอ
เอาแล้ว
เอาแล้วบ้านที่มันอยู่นั่นน่ะ เนี่ย เลเนตี้ปะ เลเนตี้ฉายเลย ว้าว ตันเข้าไปแล้วโอ๊ต
ไอ้เหี้ยวีชิโดน
โอ้ย โอ้ยเชี่ยโปเกมอน
ตันเข้าไป
ไอสัตว์โปเกมอนเฮีย กูไม่อยากเข้าเลยอะ
มันกระโดดลง
อยู่ไหนวะ
เออ
มันกระโดดหน้าต่างลง
หลังเข้าเฉย
แต่กูไม่มีก่อไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ต่างกันหรอก
มองกูโดนหลังชาร์จอะ หลังน่าจะส่องมึงอะน่าจะเก็บบอตตี้
เอากูกดรีคอนโดละค้างไอ้มัน
ใช่ใช่
ในตึกไม่มี
เจอปะ โอเค
อยู่อยู่ตรงไอ้เบสไอ้เหี้ย อยู่ในตึกนี้
เอ๊ะที่ไหน
ส่องอยู่กับกูเนี่ย
สามสิบแปดตีปะ
ระวัง
เอ
ตรงไอ้เบสสองตัวไอ้เหี้ย
เฮล โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว หาหาหามุมมาหามุม
ขอบไอ้ในตึกในตึกในตึก ตึกมีนะมอน
โอเคกำลัง
สองตัว
ก็แตกหนึ่ง
อยู่ในตึกตัวหนึ่งแล้วข้างนอกตัวหนึ่ง
ในบ้านในบ้าน ไม่เอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้โอ๊ตรับต่อเลยก็ได้มันมีมันมี
โอเคเอามึงบอกกูโดนแล้ว
เฮียชิบหาย
อยู่ข้างบนเหมือนกันเนี่ยเอ๊ะ
เออ
โอ้
โอ้ยเฮียของกูของกูเลย <coughs> ไอสัตว์แม่งวางอันนี้ไว้ แม่งวางแลนด์ไมล์ไว้เฮีย
ใช่ตรงนี้ตรงไหนวะ หาก่อนตรงไหนวะ
ข้างล่างเนี่ย
ที่มันวางอะไรมาไว้
สวย
กูไม่เห็นแม่งโคตรมืดเลยเหี้ย
อยู่ในบ้านเหรอ่ะ
อยู่ข้างนอกข้างนอกตัวหนึ่ง
อยู่อยู่ข้างนอก อุ้ยเฮียมาอะไรเข้าหัว
เหี้ยไม่ตาย
อู้ยยังเจ็บเลย ยังเจ็บเลยกูเนี่ยเดี๋ยว
กูเจ็บเหมือนกันไอ้เฮีย ไม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววะเอาวะไว้จะ
มันมันเร็วจังวะ
เหี้ยหมากูขู่หมากูเสียงโคตรดุเลยครับ
ปาไปไว้
จริงปะ
เออดูมันพ่อมึงเลยอะไรวะ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
เหมือนพ่อมาแล้ว
แถวม้าสีฟ้ากูมันมีคนนะตอนแรกอะ
ใช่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 
แต่ตึกมีคน
ตายเหรอ
และและไอ้ตึกนี้ขึ้นไงอะ ต้องต้องปีนเข้าเหรอ โอ้ยมีคนเล็งหลัง
อือหือ กูไม่ได้อยู่กับมึงเพื่อน
อ้าวเหรอคุณอยู่ใครอะ
เฮ้ยกูมีคน
บอล
ไอ้ยอดเปล่า อ๋อเจอแล้วอยู่อยู่อยู่ระเบียงนี้ ระเบียงชั้นสาม
เฮ้ยขยันยิงกูจังวะเฮ้ย อ๋อชีต ไป
กำลังไปรับ quest
อ๋อ
เดี๋ยวกูรอแถวนี้ก่อนแล้วกัน
ที่ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนตึกสูง
เผื่อ
มันแคมป์อ่ะ
กูก็สดเกินไอ้เหี้ย
มีมีคนลงมีคนลง
มันแคมป์มันแคมป์ แคมปิ้นอืมตามนั้นแหละ
กูอะไรสัตว์เย็ดแม่ให้หี
เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหไม่โดน
เฮ้ยแล้วกู
เรา quest ละ
โอเค เบสยิงไม่โดนนะเมื่อกี้
เหี้ยแล้ว
อ้าวมันไม่ได้มามันไม่ได้ตรงกูแล้วปะ
ใกล้พวกมึงปะ
นะใกล้ใกล้อยู่ใกล้อยู่กูเพิ่ง
ไม่
drop มา ใกล้แหละ ไม่น่าเอาปืนนี้มาเลยวะดีไหม เออ
มีคนเล็งกู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋ออยู่ตรงนี้มอน
ไหนไหน
ยิงแอสซิสแม่งเลย
อันนั้นนะ
โชกีขึ้นด้วยดิ
ฮะ
ขึ้นขึ้นตึกด้วยขึ้นไงวะ
ขึ้นมาเดี๋ย
ขึ้นไง
ไม่รู้
บันได
ฝั่งนู้นยิงกันนะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอเค นี่เอาของแบบมายิงเล่นเนี่ย ปืนนี้เอามามันดีดด้วยไหม
เอาเกนแลนเชอร์มาอย่างเงี้ย
ไอสัตว์ขึ้นทางไหนวะ
<laughs> Grenade Launcher
ไม่เคยอยู่กับที่
โอ้โหไปไหนกันวะ
กูรอกูรอหมดวันรอหมดวันแล้วกัน เดี๋ยวกัน
เฮ้ย
ไอเวน
คู่กันคู่กันมีซิปไลน์
อ๋อคือการ
คู่กาคู่กา
เอาไว้ทาสีใช่ไหม
อ่าผู้กา
นั่นผู้กัน
ใช่อันนั้นผู้กันเฮ้ยโหล้
เฮ้เฮ
เฮ้ยอ่ะเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยสำลักนิดหน่อย
อ๋อ
เอาเทคคายข้างบนนะ หรือมีคน เดี๋ยวทำไมปืนกูเปลี่ยนเป็นสไตรเกอร์วะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไม่รู้
ต่อเลยต่อเนื่อง
โอ้โหไปไหนวะนะ
แม่งเริ่มหนีออกห่างเรื่อย
ใครมาต่อยกูนะ กูแรงแรงแรง
เว้ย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 
ๆโอ้โหไปตึกไอ้เหี้ยนั่นโคตรเกลียดเลย
ตึกตรงกลางเนี่ยแม่ง
โอ้โห
ตึกนัวนะ
อืม นัวจัด
อ๋อตอนนี้เราที่หนึ่งเลยดิ
ฝากตังค์ไหมกูฝากตังค์เลยกัน
เราที่หนึ่งแต่ที่สองมันก็ตามมาติดนะ
ใช่ตามมาติด
เอ้า เออไอ้เหี้ย
มาเอา contractor มาพอดี โอ้โห ไปต่อเลยไปต่อเลยรอเลยไปรอเลย
ขายไอ้ฝากตังค์ป่ะ
ใกล้กว่า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โดน เรียบร้อยมอนโดนละ มอนโดนละไอ้
เหี้ยเขาจะล่ออย่างเดียวเลย
หน่อยดิเป่าอะ กูติดอะไรทำไมกูเดินไม่ขึ้นอะ
ติด เอ่อ
ตึกหมี
เอ่ออ๋อ
ที่เดิมวะน่ะ
ที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรียกไอ้ฮอให้อีกรอบ
Inactivity อยู่เนี่ย
เดี๋ยว inactivity แล้วไอ้เหี้ย
ทันวะ
เอามันมันมันยึดตังค์กันด้วยว่ะลืมมันยึดตังค์
มันยึดแล้วมันยึดแล้วโอ๊ตมาแถวเดิมก็ได้
มันยึดละ
อ๋อทำไมมันยึดอ่ะ
มันหาใหม่ได้อยู่
มัน overtime
อ๋อ
เดี๋ยวเอากูเอาของกูก่อนเนี่ยน่าจะใกล้กว่า
เชีย ถ้ากูกูปีนขึ้นอ๋อ
ที่เดิมปะในที่เดิมปะ
น่าจะที่เดิมแหละ
เออที่เดิมแล้ววะเออ inactivity แน่นอนกูบอกเลย โดนแน่ยอดไอ้เหี้ยก็ใหม่ซะ
<laughs>
ไม่ใช่แล้วไปนู่นแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แถวกูเมื่อกี้ตอนที่กูวิ่งมากูเห็นรถติดปืนเลยอะ
ฮะ
อยู่ไหนไปไหนไม่รู้ดีละ
แป๊บแป๊บเดียวมีตังค์อยู่สองแสนเลยอะไรวะเนี่ย
แป๊บเดียว
contractor เมื่อกี้ contractor ติดนิดแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะเป็นยิงฮอ
อืม Attack Chopper นี่ก็ได้ตังค์เยอะนะ
อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ไม่หกพันเลยของกูโคตรเยอะ
เอาสักเล่มวะล่ะ
ต่อ แล้วเปิดต่อ
What the fuck
ฮะ
ฮะ <laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรอะกอซิลล่า
กลัวใช่ไว้
เป็นคำร้องไอ้เหี้ยตอนโดนเจอ
โอ้โหฟัง
โอ้แต่
รี่ตีตีนะ
<laughs>
ที่อะไรครับเนี่ย
อ๋อเสียงทำร้อง
ไอเบนกูรอซ้อนอยู่เพื่อน
เหี้ยเอ้ยกูเปิดไมค์มาเพราะผมร้องไอ้เหี้ย
<laughs> เอาแล้วมาอย่างงี้หมดเลยอยู่ไหนวะ
อ้าว
quest ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
อ๋ออ๋อเลยอ๋อ ไม่ทันแล้วเลยอ่ะน่ะอีกแล้วร้องไงเมื่อกี้
หมดละ
ไม่ดังเท่ารอบเมื่อกี้อ่ะดิ
<laughs> ไอ้เมื่อกี้ยังดัง
เออ
ชอบความที่ไมค์เบสไม่ตัด
เออแต่ไม่คลิปตัดนะ
แต่ไมค์เขาตัด
เออ
งงมาก ถ้าเราทำที่อะไรกันอะทำเนี่ย
เยอะเลย
เออมันต้องใช้ใช่ไหม
ไอ้ดิวชาร์จไอ้เหี้ย
ดิวชาร์จใครวะ
ของกูเอง
ไอ้เหี้ยแล้วมัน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 ขึ้นเลยนะผัดคิดว่าคิดว่าคนอื่น
เฮ้ยดิวชาร์จ เออแม่งตกใจเลย
<laughs> จริงอะขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่มันขึ้นมันขึ้น
โดนกูตาย
น้ำมอต้าใส่ที่ไหนเนี่ย
กูตายแน่เออ เออ เอออ้าว
ที่หนึ่งเฉย
จบเอ แม่ง
เก่งเกินที่หนึ่งหลายตาละ
แม่งเก่งจัดอะ หยุดอ่านก่อนแล้วกัน
ทุกคนวะ
เงียบอยู่ไม่มีคนเลยใช่ไหม
โอ้เลยเหี้ย อ๋อ
แล้วทำไมกูโดนเบลที่อีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยหลอด
And survive.
โอ้ my god
สวนแม่งดิสัตว์สวนแม่งดิ
เพื่อนหาไม่เจอดิ
Bounty targets identified.
ว่าแม่งได้ไหนเหี้ย
Weapons free.
ที่เราทางไหนมา
เจอแล้ว
ยิงใคร
เจอแล้วนี่
ยิงใคร เบ๊เบ๊เบ๊เห็นนะเห็นนะ เห็นนะนะ ว่าแม่งไงไรสัตว์ เอาไหมเอาไหมเบสเบสข้างล่าง
โอ้ยไม่โดน โอ้ยเฮียมิชชั่นโอ้โหแล้วโดนกูพอดี อ้าวเพื่อนโดนด้วย
ได้เหรอ ชิบหาย โอ้สัตว์เอ้ยแม่งไม่เห็น
ไอ้เหี้ยวาเลเรียสัตว์
ไปไหนวะไอ้สัตว์ เฟสอะ
อืม เพื่อนไม่รู้ทำอะไรทำ quest ดีกว่า
เดี๋ยวกูไปซ้อนมือ เบสเป็นคน
ไหนวะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นตรงหน้ามึงเลย
ที่ยิงยิงกันอยู่เหรอ
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออใช่ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยเอาออก เห็นไหมมึงเห็นไหม
เห็นกูกูเห็น
ขึ้นไปใกล้ๆมั้ยถือถือจะเป็นวะเอาไง
บวกบวกแล้วอยากบวก
ไปดิ อะไร
เขามีปืนเหรอวะ อ๋อ
เฮียเกาะแตก เกาะไม่แตกด้วยนี่หว่าแม่งเอ้ย
เอาโง่ไอ้เหี้ย แม่งแม่งโดด
อ๋อ
พูดอะไรเบส
แล้วดูเหมือนกูต้อง ไลฟ์ปุ๊บกูไปดูจอเจะ
ไปไหมเอาไหมเข้าใกล้ไหม
แพ้
อ๋อ
เอาดิ
อยากได้แม่งอยู่
เพราะมึงปล่อยให้ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ในห้องน้ำตั้งนานไอ้สัส
มันมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอะเบส
เล่นทาง
เฮ้ยมดบอลใกล้ๆเลยเบสไม่ใช่บอลบอลไอ้ถุงอะเอาปะ
เออใช่ใช่ก็นั่นแหละกูจะไปเอามันนั่นแหละเพราะถุงมันอยู่ใกล้
ไปเบสเบส เดี๋ยว
เข้ามาแล้ว
เบสเบสตรงกูเลย
โอ้ยตาม
สวย กอดไวพอดีเลยอะ
เก็บของให้
มีตัวอยู่ใกล้ๆเรา
เก็บของให้
easy ใส่โล่เฮ้ยเชี่ย
โอ้ยเชี่ยเกือบโดนไอ้สัตว์
Where are they?
ไม่ได้เล่นเลยช็อตเมื่อกี้
อยู่ไหนเว้ย
อยู่ใกล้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 ใต้ตีนใต้ตีน
มีคนมา
โอ้ย ไซเฟอร์
On your left. Oh, they're all rushing.
อยากจนอะไรขนาดนั้นขอไหม
Watch out.
เอาไอ้เหี้ยสองตัวไอ้เหี้ย
Oh,
เอ้าคุณตี้ไอ้เหี้ยเบสหนีเลยหนีเลย
Where's my guns? Where's my guns?
ในตึกสองตัวคุณตี้
I'm gonna
อยู่บนชั้นสองตรงตรงห้องอ่ะเบสตรงห้องเนี่ย
Stuck in the night. Where's my guns?
แขนไอ้สัตว์แขน เอาตีไปเนี่ย
โอ้ เหี้ยโดนเสือกอีก
อ้า ตัด
เบสเบส
เมื่อกี้กูเอา Sheriff ขึ้นมาแต่มันเป็น skin Vandal แล้วมันก็ ชักปืนแบบ Sheriff
เบสไปเล่นปืนอะไรไอโด
ยัดแบบ Sheriff อะ
ฮะ
เกมดี
เล่นปืนอะไรวะ ไอเอ็มจีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมดี
สไตล์นาย
เกมดีแต่ก็ไม่มี
ไม่มีเปล่าวะเฮ้ยเบสหลังคาหลังคาหลังคา
แบบ
ไม่หัวกูเหรอ
Yeah, you can.
หลังคาหลังคาหลังคาเลย
No, where? Yeah.
เออ
โอ้โหเหี้ยเยอะ
One crack.
ตายไตโง่ไอ้เหี้ยนะหี
จัด
หนีเหรอ
อ๋ออะไรแล้วนี่
เหี้ยบ้านนี้ของยังฟูอะเบสไอ้เหี้ยใครมาก็คือฟูอะ
ไม่จริง
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อกับหูตัวเอง เดี๋ยวมึงเหี้ยเว้ยเดี๋ยวมึงเหี้ยเว้ยมาหยีเว้ยเว้ย
<coughs> อะไรวะน่ะ เฉย
อ้าวเหี้ยระเบิดติด
เดี๋ยวฟัก
เอาวางแล้ว
ตายโง่เหี้ยอะไรวะ
มันไปไหนกันวะ
เฮ้ยเบสมันลงตึกนี้เยอะนะ
เอาดี แม่ง อาร์มทำไมวันนี้เล่นได้ดึกอ่ะ แล้วแต่ลง
ดาว หมด หมดตีหนึ่ง
ถอยได้นะถอยไหม
ฝากตังค์ก่อนเหี้ย
อุ้ยกูโหหาแค่
หมดรวยจัดอะแม่งฝากไม่พอไอ้เหี้ย
And I'm gonna shot from behind and we'll yell louder.
เนี่ยเบส
อืมเพื่อนยิงตายละ
มันมีไอ้ตึกเหี้ยเนี่ยมีเพียบเลย เออตึกตรงนั้น เหี้ยปืนที่นี่แม่งนิ่งเดียวกูชอบอะ
วิ่งหน้าถูกกำแพง
เหี้ยเบสตัวเดิมเลยระวังระวังไอ้ตัวโลก
แล้วสตาร์เร็วคูณสามเป็นไงบ้างวะได้ลงยัง
ฮะ
คูณสาม
ยังไม่ได้ลงเลย
เข็มปัดเลยวะ คูณคูณ
ชั้นสามอะ
ก็เข็มปัด
ใช่อ่ะ
ใช่ มาลงมันได้สิบสองรอบไอ้เหี้ยได้ดิลิกที่ใช้ได้มาแค่
หลังคาเบสหลังคาอ๋อ
ศูนย์
ศูนย์
สวย
กูเนี่ยศูนย์
กูศูนย์เอาว่ะ
เป็นที่อะไรศูนย์วะ เบสหลังคาชั้นสอง
เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วทักกัน มีสิบพอยต์ละตาเร็วกันแล้วกัน มันมีคูณสามแหละ
คูณสามใช่
ลง ลงอะไรก็ได้
อ๋อ
ที่เป็น
ก็ได้อะ
ที่เป็น relic อะ
เหี้ยตามนี้ตายเหอะเบส
ว้าว
นี่ใคร
เอา relic ก็คูณสาม
relic ก็คูณมั้ง หรือประดับอย่างเดียววะ
แต่ว่าประดับอย่างเดียวดิ
เอาเหรอ
มันมี relic คูณอีกรอบหนึ่งตอนอเวน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเบสมันยังไม่จบอีกเหรอ
ตอนเอาเป็น
ก็เรา
น
ไม่ก็หลัง แต่มี
มันมีคนเลงกูอยู่เมื่อกี้อ๋อ
ตรงไหน
ของใครสตาร์ละเร็ว
เข้าเนื้อแล้วสวยเว้นเยี่ยเบสสิบคิวเลย
แล้วเมื่อไหร่
ติดเลยปะ
เมื่อไหร่ตันจะหล่นนารากะไปเล่น
ลืมไปละ เอาจริงๆคือกูลืมไปละ
ซี่
ตาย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 
อีซี่อยู่บนหลังคา
เกินไปวะลืมซะละ
ว่ะไม่มีเลยนี่หว่า
เยี่ยใบสั่นแม่งก็นิ่งว่ะ
One in there. He's running across to that building. He's in that building.
ไม่มีเลยอะไรอ่ะ
Firefight them too.
อ๋อ
Behind underneath us. Below.
โอ้ สุดมันฟาร์มฟาร์มอะไรคูณสามนะ
เบสช่วยหน่อย
ตะวันประดับ
Can you see him still?
ไอ้โลกหนึ่งก็ของโลกฟ้า
อ๋อ ขี้เกียจ
โอ้โหน็อก
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยไม่ตาย
เออว่ะ
ไอสัตว์ไปแขนไอ้เหี้ย
น่าสนใจ
พวกเฮ้ยมันมันนี่มันเลิกเมื่อไหร่จะเลิกเล่นโลวะเหี้ยเบส
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ drop เลยกูจะไปหาเวนจูรีแล้วเนี่ย
จบว่ะ
ร้องดิเหี้ย
ตัวมันตายแล้ว
ร้องดิ
โอ้ยเหี้ย
กูเปลี่ยนแม่งสองชิ้นเลยอะสองชิ้นกลางแล้วก็แบบ อะไรวะเสื้อ รองเท้า
เหี้ยเพื่อนโทษโทษ
สองอย่างเลยอะ
ไม่เห็นชื่อไม่เห็นชื่อไอ้เหี้ย
ตอนนี้ที่เปลี่ยนได้แต่มันไม่ออก
ไม่ออกแล้ว
เฮ้ยข้างล่าง
ไปหาเวนจูรีนแล้ว
ผ่านพวกมอนปกติถ้ามอนที่ไม่เปลี่ยนตัว ต้องวนหาพร
มันเปลี่ยนตัวได้
เพื่อนโทร
โอ้ยเหี้ยมาเหี้ย
ตอนห้องพักผ่อนนะมันมีแท่นก่อนเจอด้านขวามันมีให้โหลดตัวละคร โหลดได้ตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค งั้นปาดห้องแปด
กูชอบยิงเพื่อนกูเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย
ตัวตอนพักผ่อน
ห้องแปดยังไม่ผ่านนะดินะ
เด็กดอกนะ
เออเด็กขี้อ่ะ
จบแล้วทีเลย
เด็กไอ้ห้อง ไอ้โลกแปด
เหี้ยมาโง่ดีโง่
ที่ถามผมไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำไม่ทำเหี้ยอะไรยิงเดียว
ยิงแต่คนในสัตว์
แสดงว่าเหี้ยแม่งไม่ไปทำ quest กันเลย